สวัสดีเด้อจ้าพบกันอีกแล้วค่ะ กับเอ้ย Tutaphafan อันบ้านสวนค่ะ บรรยากาศบ้านสวน ลมพัดเย็นเย็นเนาะค่ะเนาะแดดอุ่นๆ มีแฮงขนาดค่ะ สุดยอดเลย เพื่อนๆก็มีความสุขกับมื้อใหม่วันใหม่เนาะค่ะเนาะสดชื่นสดใสแล้วก็โชคดีกันทุกครัวเรือนเลยค่ะค่ำพวกเรามีเวลากันมาค่ะ กาแฟบ้านสวนเนาะจ้ะเนาะมาหอมๆซะคุยกันไปนำเนาะค่ะเนาะอันหน้าบ้านเอ้ยนี่มันก็ทำงานอยู่เนี่ยค่ะขนดินมืดมือซื่อๆมันมีสองบริษัทเนาะค่ะเนาะขนดินอ๋อกระดาษนำกางเกงสองบริษัทมันคนมันสั่งดินหลายเนาะค่ะขายดีขนาดเลย แต่ว่าหน้าบ้านเอ้ยนี่สงสัยเพิ่นน่ะสร้างบ้านค่ะหน้าบ้านเอ้ยตุ๊กตาเห็นเอาดินมาลงแล้วก็เห็นขุดซ่านำโครงการใหญ่ขนาดค่ะหน้าบ้านนี่ก็ดีไปเนาะค่ะเนาะถ้ามีโอกาสก็ทำแม่นบ่ค่ะแต่ละคนก็ไปตามความฝันเนาะค่ะเนาะของแต่ละคนทำฝันนั้นให้เป็นจริงแม่นบ่ค่ะถ้ามีโอกาสเด้อจ้ะเด้อเอ้ยก็เว้าไปอันตามสไตล์เอ้ยนะคะแต่มันก็เป็นเรื่องจริงนะคะถ้ามีโอกาสก็ทำฝันนั้นให้เป็นจริงเนาะค่ะเนาะอย่างที่ตัวเองต้องการถ้าว่ามีโอกาสแล้วก็มีสถานที่มีทุนทรัพย์แม่นบ่ค่ะก็ว่ากันไปอ่ะคำพูดเลยอยากอันนั่งสบายๆก็มาค่ะแห้งกับเอ้ย Tutaphafan อยู่บ้านสวนกินกาแฟอุ่นๆน้ำหอมค่ะฮ่ากาแฟสดต้มสุกใหม่ๆหอมๆเลยค่ะมื้อนี้ก็มีแต่คนเอาอันอาหารมาให้กินเอ้ยแกงหน่อไม้มาให้กินค่ะแกงหน่อไม้เพิ่นก็บ่ได้มาส่งเองมันอายเลยไปเพิ่นเอาใส่ถุงอันแกงสุกใหม่ๆแล้วมันก็โทรมาหาเอ้ยเด้อค่ะ <laughs> เอ้ยตุ๊กตามันไปแล้วตอนเช้ามันไปเลยไปอันเพิ่นเลยเอาตัดกล้วยมาสองหวีกับอันหวีกล้วยหวีนึงกล้วยมันสุกเนาะค่ะเนาะกล้วยสุกมันมันกล้วยหลายอยู่นำบ้านสวนบ้านนะกล้วยก็เป็นเครืออันน่ารักเด้อค่ะบ่บ่แม่นเครือใหญ่กล้วยน้ำว้าบ้านเฮาเนี่ยค่ะบ่เอ้ยเอาเบิ่งเด้ออืมอันนี้มันเป็นเครือน้อยค่ะเครือแบบนี้น่ะค่ะกล้วยนาแล้งเนาะค่ะเนาะนี่สุกขาต้นเลยนะคะเครืออันพอดีคักเนี่ยค่ะพอดีงามพอดีกินได้อัน สามสี่มื้อก็หมดเนาะค่ะเนาะมันจะเป็นเครือแบบนี้เยอะเลยค่ะกล้วยนาแล้งมันก็ตัดตัดลงมาก็ดีเอ้ยไปมันเลยตัดเธอสองเครืออีกอันนึงอันมันมีหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหวีห้าหวีแต่ว่าเป็นกล้วยน้ำว้าหวีใหญ่เด้อค่ะโบนยกหรอกค่ะเพราะมันหนักก็เลยเอามาสองหวีอ่ะสองอันสองอัน อ่าบ่แม่นบ่แม่นสองหวีเนาะค่ะเนาะ สองเครือค่ะ อันนี้เครือน้อยอันนี้ เครือน้อยนี่สุกคาต้นเลยอันเครือใหญ่ก็น่ะสุกแล้วเด้อค่ะ ไปว่าประมาณอัน สามสี่ มื้อก็สุกแล้วค่ะแล้วก็กล้วย อันนั้นบ่แม่นกล้วยน้ำว้าแต่ว่าเป็นกล้วยอีกแบบนึงมันมันสุกแล้วอันนั้น มันก็เลยเอ้ยตุ๊กตาเอามา ก็เลยไปกินกาแฟนำเอ้ย แล้วก็เลยมามาฮอดหน่อยนึงเพิ่นโทรศัพท์มาว่าอัน เอ้ยแกงหน่อไม้หม้อบักใหญ่นึงบ่ว่าตัวอย่าเพิ่งกินข้าวเด้อบ่ว่า เอ้ยเพิ่นกินแล้วเอ้ยไปผัดมาม่า ใส่ไข่เนาะค่ะเนาะกินกับแฟนสองคนกินอิ่มแล้วแล้วเพิ่นเลยโทรมา พอดีอ้ายเลยไปแวะเพิ่นเพิ่นเลยตักเสิร์อันถุงบักใหญ่ค่ะมาเฮือนครึ่งหม้อนึงเลยว่าหั่น พอดีอันเพิ่นแกงหน่อไม้แซ่บขนาดค่ะ เอ้ยก็ซิมไปหน่อยนึงเอ้ยว่าน่ะกินมื้อแลงเนี่ย เพราะว่ามันอิ่มเนาะค่ะเนาะ อาหารเยอะอยู่เด้อค่ะเพียบ ขนมจีนอีกมื้อ ขนมจีนก็กินค่ะมื้อนี้ก็ได้ ขนมจีนอ้ายซื้อมาอีกก็ ซื้อแต่เมื่อวานนี้ ซื้อมาสองชุดมันแล้วบ่หมดเอ้ยเลยใส่ตู้เย็นไว้ ก็เลยอีกชุดนึงก็เลยมากินก็บ่หมดหรอกค่ะมันมีหกหัวกินไปสี่หัวเอ้ยก็ได้สำหรับเอ้ยกับตุ๊กเอ้ยตุ๊กตาเนี่ยก็ถือว่า หลายเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ติดอกค่ะมาบ้านเฮาอาหารบ้านเฮาก็เฮาก็กินแซ่บเฮาว่างั้นเถอะปะ ก็เลยอัน กินข้าวเรียบร้อยแล้วก็เลยพากันไปอันขี่มอเตอร์ไซค์อันซิ่งกับแฟนค่ะสองคน ก็เข้าบ้านมาก็มาต้มกาแฟกินเนาะค่ะเนาะ นั่งอยู่คนละแจค่ะแฟนเอ้ยหั้นอ่านหนังสืออยู่พุ่น อยู่คนละโซนอันบ้าน ก็วิถีบ้านนาเนาะค่ะเนาะชีวิตบ้านสวน อาหารการกินก็เยอะค่ะอันมดส้มก็หลายนะคะอยู่นำสวนเอ้ยนี่ มดส้มหรือว่าไข่มดแดงนะคะเต็ม หางน้อยหางใหญ่มีหมดค่ะ มันเป็นนาไข่มดส้มเนาะค่ะเนาะ หลายขนาด อยู่นำมัน ต้นยางนี่ก็เยอะนะคะต้นยางต้นมะม่วงต้นมักมีเนาะค่ะเนาะ ต้นมักลำไยขึ้นเต็มปิ๊ก ต้นดอกอันทองอุไรก็มีนะคะ ดอกเหลืองเออเฮออันมดส้มก็ไปเอ็ดอัน หางเสื้อเนาะค่ะเนาะ อัน เฮียนหาวตัวเลยนี่เทื่ออัน ย่างไปนำสวนในการเทื่ออันหังเก่าพันลงเป็นหังเป็นหังอยู่ค่ะอันนำใบเออไม้แห้งนะคะ มันเป็นวิถีอัน บ้านนาบ้านสวนเฮาก็เป็นธรรมชาติขนาดเลยค่ะ คำคำผู้เราชอบอยู่นำมันแบบบ้านๆก็มีความสุขเนาะค่ะเนาะแต่ว่าถ้าผู้เราชอบอยู่ในเมืองก็ถือว่ามันเงียบ ก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะแล้วแต่ความชอบเอ้ยว่า กาแฟเอ้ยก็หมดไปแล้วค่ะอีกถ้วยหนึ่งของมัน มื้อมือวันมื้อเนาะค่ะเนาะสดชื่นสดใสกันว่ากันไปว่างั้นนะไปเฮ้อเพื่อนๆมีแต่ความสุข ทุกบ้านทุกคนแล้วก็มีแต่ความโชคดีนะจ๊ะเด้อเอ้ย Tutaphafan ก็ขอบคุณหลายๆก็ที่มาแห้งกินกาแฟกับเอ้ยก็ คุยกันไปตามแต่ละมื้อเนาะค่ะเนาะว่ามีเรื่องแต่เหลือเล่าสู่กันฟังได้ อันวิถีบ้านๆว่างั้นนะไปอัน เห็นแล้วก็มีความสุขค่ะคนไปให้ปนาแก้ฟืนเข้าบ้านเนาะค่ะเนาะแก้เฟียงแก้ฟืนมีหมดค่ะลากไม้เข้า บ้านไปเอ็ดหันเอ็ดนี้ว่างั้นนะปะสารพัดเนาะค่ะเนาะวิถีบ้านนาวิถีบ้านสวน เบิ่งแล้วเฮาชอบก็มีความสุขค่ะก็สไตล์เอ้ยนะคะเนาะ ก็คือทุกบ้านสุขภาพดีกันทุกครัวเรือนนะคะพ้อกันคลิปต่อไปเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ